ซุปตาร์สาวควงว่าที่เจ้าบ่าวไฮโซหมื่นล้าน เผยฤกษ์วิวาห์เรือนหอ ขึ้นแท่นว่าที่บ่าวสาวแล้วสำหรับวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ และหวานใจนักธุรกิจหมื่นล้านไฮโซนิก ธนภูมิกุล หลังจากที่ไฮโซนิกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแล้วท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ ต่างแสดงความยินดีล้นหลาม หลังรอคอยข่าวดีของคู่นี้มานาน ล่าสุดทั้งคู่ได้ให้สัมภาษณ์ถึงฤกษ์แต่งงานแล้วค่ะ โดยสาววุ้นเส้นได้เผยว่า plan วันว่าน่าจะกันยาปีหน้า ทันทันเพราะตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย จริงๆ ถ้าคิดกันเองอยากได้แบบอบอุ่น เราอยากได้เหมือนคนสนิทในครอบครัวเล็กๆ แต่จะสไตล์ไหนยังไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้น อยากให้เล็กๆ เพื่อนๆกันมากกว่า ถามถึงเรือนหอตอนนี้ดูที่อยู่ คงยังไม่ได้อยู่บ้านเร็วๆนี้ ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้น กว่าจะแต่งงาน กว่าจะอะไรก็อีกสักพักหนึ่ง ก่อนแต่งก็ค่อยๆคิดแล้วกัน ทุกวันนี้เราก็เหมือนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน